14เอามา100จ้า
ว่าไงลูก
โอ้
เขาอยู่นี่นะ เขาอยู่นี่นะ
กบเสร็จแล้วอ่ะคิวนี้49 50จ้า
เห็นแม่เปล่า
อันนั้นใส่จานนะคนกินไปแล้วนะ ต้องแยก50มาแล้ว49ไปไหนวะไม่มีใช่ไหม48แล้วมา50เลย ไม่มี49นะโอเค50จ้า หญิง แคนหนึ่งรวมสองใช่ไหม อ่ะฮะบอกเลยนะ ลูกค้าพูดได้ว่าให้เบียร์เฉือนข้าวโพดเหมือนเดิมซึ่งจริงๆเบียร์อยากทำมากทุกอย่างมันเป็น
ใช่ แต่เฉยไม่มันหวานนะมันไม่สารและสินนะเจ๊ในการทำอาหาร
แล้วมันดูมันเป็นศาสตร์
อ่า
เวลาทำแล้วมันดูน่ากิน
ใช่
แต่ณจุดๆนี้ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ แต่อันนั้นเราก็ฝานเหมือนกันไอ้ที่ว่าทำไว้นั่นนะเราก็ฝานเหมือนกันนะ
ฝากกันแต่มันก็สู้ฝาดเดี๋ยวนั้นไม่ได้มันฝาดปุ๊บ
ฝานไว้ อ๋อใช่ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะฮะเออ
คือเข้าใจไหมมันจะดูอลังการแบบว่าข้าวโพดวางเท่าไหร่แล้วก็หยิบทีละฝักทีละฝักจนมันหมด
ใช่
แล้วคิดเอาแล้วกันเลย
ครับผม
นะ
แต่นั่นแหละครับ
ต้องตายไหม
มันเยอะครับมันเยอะ
อย่างเช่นฟอร์จูนวันนั้นที่เฉือนสดๆน่ะโอ้โห
อ๋ อ
สุด จนจะบอกว่าเอาข้าวโพดแอบกูไม่ขายแล้ว แอบหมด
<laughs>
ไม่เอาแล้วแจกลิง เอาโพดแอบคนขายกินมะม่วงพอกูกินยำเกาเหลาพอกูไม่ขายแล้วข้าวโพด
หลานตามที่จุ้ง นู่นน่ะสว่างมาถึงได้อะลูก
นั่งก่อนแล้วนะเมื่อกี้ที่นั่งนั่ง
เผ็ดไหมก็ไม่นะ
เผ็ดไหม
ไม่
เผ็ดสิ
น้ำ
<laughs>
คิดเบียร์แค่นี้
แต่ว่ากินยำต้องกินให้เผ็ดๆไม่ใช่เหรอไม่งั้นมันจะออกคาวๆ
ใช่ยำพวกนี้ต้องกินเผ็ด
อืม
ยำพวกสดเนี่ยต้องรสจัดเลยนะ แต่ถ้าเป็นยำวุ้นเส้นจัดมากก็ไม่อร่อย
ครับ
เหม็นเขียวพริก จริงๆแล้วก็การยำเนี่ยไม่สมควรปั่นพริกให้ละเอียดเวอร์
ครับให้เป็นชิ้นๆบ้างนะ
มันเละไหม
อ่า
เหมือนอย่างใครบางคนที่ด่าอยู่น่ะปั่น
ครับ
ไม่รู้นะ
อืมฮึ
ด่าเขาด่านั่นน่ะ
ใช้พริกเขียวได้ไหมเจ๊
เขาชื่ออะไรเขาชื่อเจเบียร์นั่นน่ะ
<laughs>
ปั่นพริกงั้นมันเหม็นเขียว อุ้ยตายขอโทษขอโทษ
ต้องใช้พริกแห้งนะแล้วก็พริกแดงนะพริกแก่นะฮะ ของเจ๊เบียร์ใช้นะครับ
หยุดพูด
<laughs> พริกแก่พริกแก่เขาเรียกพริกแก่
ใครสั่งให้พูด
พริกแดงพริกแดง
คนอื่นพูดได้หยุดพูด
<laughs> ไม่รู้ว่าผมเห็นสีแดงผมบอกแดงมาก่อนแหละ
คนรู้เยอะคนรู้เยอะ
<laughs> ครับ
พี่ย้อยก็รู้
อืม
แต่ไม่รู้วิธีปั่นข้างร้านประจา ปั่นยังไงให้เป็นนางฟ้า
เวลาใส่ถุงต้องเขย่าเออถ้าไม่เขย่าเป็นเพราะอะไรถึงก็ต้องเขย่าอ่ะไม่งั้นไม่ลงถุงสิ
เขย่าแล้วมันจะไม่ไหมแล้วมันกระเด็นไหมไม่กระเด็นมันก็อยู่ทีเดียวเลยมันทำเงี้ย
ไม่กระเด็น เขย่าให้ลงรูพูดง่ายๆนะ
ให้ลงรูนะ
ให้มันลงรู ถ้าไม่เขย่าก็ไม่ลงรูสิคุณ
พี่โจนี่นะ
<laughs>
นาปล่อยหิวพี่ส้ม
โอ้ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ตายเลยนะ ใช่ลูก จานใส่จานหนึ่งจานนะคะ
ของนี้ได้ยังฮะเนี่ยเห็นมานานแล้ว
พี่เบียร์ขอทำสวยๆสักจานนะรวมเนี่ย
<laughs> ถึงคิวยังถึงคิวยัง ถึงคิวยังอ้าวเหรอ อันนี้ทานนี่เหรอ
เดี๋ยวทานรวมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่ายำเอาหน้าก่อนนะ
เมนูอะไรนี่ ยำรวมมิตร เอาตัวเป็นๆเลยไหมเอาตัวเป็นให้ไหม
เดี๋ยวห่อดูได้
<laughs> เอาตัวสดๆมัน
เหนื่อยไหมเหนื่อยประกบเอาจานมา
มัน
จานแล้วก็เอามะม่วง พูนไว้ ไม่ทอกเอา
มันดิ้นมันดิ้น จัดให้ดีจะจัดให้ดี
ให้ไปหาตรงนี้เสื้อหลุด
<laughs>
มะม่วง เอาวางอย่างละข้างอย่างละข้าง
ของเรา84ของเรา84
นี่แหละ
ใส่เข้า
ชวนกินตรงไหน
แซ่บๆต้องแบบแซ่บๆเลย
ไม่ไหวเบียร์ไม่เอาจะไม่เอาแล้วไข่ปลาเนี่ย
เหรอ
ไม่ไหว
ทำยากเหรอ
ทำยาก ไข่ปลาโลละ1,500พอเทศกาล1,800 1,800ขีดละ180เอ้ยเออใช่ไหมขีดละ 180กระปุกนิด180
อ่า 180 อ่า เอามาใส่ให้เป็นสีสันเฉยๆก็ได้
สีสันไม่ได้สิ
อย่าใส่เยอะ เหรอ
ทุกอย่างต้องคิดจริงหมด สีสันตลอดชาติตลอดปีไม่ได้นะเบียร์นะ
ครับ
พอก่อน bye กับ bye bye
อืม
น่ากินมาก
เห็นไหมปั่นพริกอย่าหยาบเกินนะอย่าเล็กเกินมันจะเกาะเส้นมะม่วงมันจะดูแบบว่าคล้ายๆเหมือนยำของนางสาวไทยกินกัน
อืม <laughs>
มาครับ50เฮ้ย50ดูเร็วนี่แบบ
ไปแอบอยู่ห้าร้านนะไม่รู้ใครนะฮะ
โพดอะไรวะ ยำโพดเค็มเค็มลมกุ้งใช่ไหม
เค็มเค็มนี่คือไข่เค็ม
ใช่ค่ะไข่เค็มแล้วที่เนี่ยจะไม่ทำพิเศษให้นะ
ไข่เค็มหอยนางรมกุ้งสดโอเค
ยำไข่เค็มจะทำแค่ธรรมดาพอ ยำไข่เค็มถ้าพิเศษมันจะกลายเป็นยำเค็มกินไม่ได้เลย
อ๋อ
เพราะที่นี่คือยำไข่เค็มไม่ใช่ยำไข่แดงเค็ม
ครับ
หนู ไม่เป็นไรลูกเรารอได้ไหนๆเราก็รอมาหลายวันแล้ว
ลมหนึ่งกุ้งหนึ่ง ทำร้านใหม่เหรอใช่ค่ะ ถามว่าขายอะไรคะอ๋อก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ
เขาเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามา
อ่ะ อันนี้ไม่มี ไลฟ์ที่แล้วขายอะไรเหรอคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะถ้วยละ10 บาท
อืม เขาเพิ่งเข้ามาไงเขาไม่รู้สงสารเขาเถอะ
เจ็บปวดใจมากค่ะตรงนี้ แล้วลูกค้าที่บอกว่าเจ๊เบียร์มีเฟซไหมคะแสดงว่าเขาต้องไปเจอถุงพลาสติกที่ลูกค้าทิ้งไว้ตามต่างจังหวัดอื่นแน่ ว่า น้อยใจอยากผูกคอตาย
Facebook ชื่ออะไรครับเจ๊ก็บอกเขาไปสิ
เจ๊เบียร์คนละยำค่ะตามชื่อเลยค่ะเลวตามชื่อเลยค่ะ
เจ๊เบียร์คนละยำ อืม มีวงเล็บด้วยไม่ใช่วงเล็บอะไรนะมีวงเล็บอะไรที่เจ๊เขียนไว้ต่อไปนั่นน่ะ
เฟซจริงเฟซเดียวที่แม่ค้าไลฟ์สดและตอบได้
ไม่ใช่อีกอันนึงอะไร
อ๋อเฟซเดียวที่ปากหมา
เออนั่นแหละอันนั้นของแท้ใช่ไหม
ของแท้แม่ค้าต้องปากหมา
ไม่เพราะว่ามันมีหลายเฟซไงทีนี้อาจจะบางคนตามไม่ถูกเอ้ยเฟซไหนกันแน่
แล้ววันนั้นแล้วแบบ ยังงงว่าจำได้ไหมว่าเฟซเจ๊เบียร์แชร์เจ๊เบียร์กูเหี้ยเอ้ยอะไรวะงง
อ่า <laughs>
พอเข้าไปดูเขาว่าเจ๊เบียร์พยอมโอ้โหเต็มเลย
มากันเพียบเลยอ่ะ สรุปว่าของเจ๊คืออันนี้นะมีอันเดียวนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ไปทำอะไรบ้าง กบเอากบ ทุกคนชอบการเทของลงถุง
ครับ เทลงรู
แรกๆนะมันก็ไม่มันเป็นมันไปเองไหมอะรู้ว่าด้วยความที่ว่าเวลามันฝึกเราอะ
อืม
แรกๆก็กระจายเหมือนกันพี่
เอาเมื่อก่อนป้ากบเขากรอกไม่ใช่เหรอเท่าที่ผมจำตอนซาเล้งอ่ะ กรอกลงถุงอ่ะใช่ไหม
ถ้าเริ่มแรกนะเป็นอัพนู่นเลยแล้วก็มาเป็นพี่ซัน
อ่าพี่ซัน
เป็นพี่ซันแล้วก็มาเป็นประกบ
ประกบก็กรอกลงถุงตอนซาเล้งอ่ะ
พี่ซันก็กรอกลงถุง
แล้วมีคนถามทำไมเจ๊ต้องกรอกลงถุงไม่ให้เจ๊โยนไปทางนู้นเลยให้เขากรอกมันเสียเวลาว่างั้น
มันจะได้รับกระมังพอนี้ปุ๊บกระมังใบใหม่มามันหมุนเวียนกันอย่างนี้เลยไง
อ่า แบบนั้นใช่ไหม
ทุกวันนี้ที่กระมังยำเยอะไม่ใช่อะไรเพราะการหิ้วยำ
อืมหิ้วยำนะ
หิ้วยำ
คนมารับจ้างหิ้วยำก็มี
หนึ่งคิวอย่างเงี้ย285ถุงเนี่ย
อุ้ยมีด้วยเหรอ โอ
ที่ห้น้าเบียร์เหมือนคนตอแหลล่ะคะ
คิวเดียว200ถุง100 ถุงโอ้โหสุดยอดครับ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเยอะนะ
สงสารคนรอนะ
เนี่ยไปที่อื่นหมดเนี่ย
<laughs> ไม่ก็สงสารคนที่เขารอไง มาเยอะๆเงี้ยเขาต้องมีมาตรการใหม่ไหมเจ๊
สงสารคนรอ เบียร์ไม่ได้ทำติดกันเบียร์ขั้นหมด
ขอขั้นนะ
เบียร์ขั้นลูกค้าค่ะเบียร์ไม่ให้ลูกค้าเสียใจหรอก
โอเค เออมันต้องขั้นดีกว่าไม่งั้นแล้วคนรอจะเสียใจนะเซ็งนะครับ
ลูกค้าก็คนละ10คิว5คิวแต่ว่าไม่ใช่คิวที่1คิวที่2คิวที่3 คือถ้าจะหิ้วยำ
อืม ครับ
ได้ไม่ว่า เอาคิวที่1 คิวที่ 8คิวที่17คิวนี้จนครบ
แต่ก็ต้องรอ
ในเมื่อคุณมาหิ้วคุณต้องรอ
คนหิ้วก็ต้องรอเอง
ใช่เพื่อคนอื่นซื้อถุงหนึ่ง2ถุงจะได้กินได้
ครับ
ไม่งั้นเบียร์ก็ทำตาย285ถุงคนอื่นกลับไปหมดแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เจ๊ก็มีการบริหารจัดการนะฮะ management ที่ดีนะครับ ในการทำยำนะฮะแบบนี้ครับ ทำให้ ได้ทุกฝ่ายนะแบบนี้ครับ ทุกคนก็ได้นะ ร้านเจ๊เบียร์คนละยำครับ ประจวบคีรีขันธ์นะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
เบอร์เหรอ ภาพมันเบลอ แต่ก็ต้องยอมนะคนที่หิ้วยำน่ะ คือราคาร้านเราอ่ะสมมติกุ้ง80พอไปอยู่กรุงเทพค่าหิ้ว70ยำกุ้งหัว150
อืม อืม
โอ้ว่า
เออเนี่ยถูกนะเนี่ย
ยอมอ่ะ
ไม่ใช่ก็เป็นการสมยอมมาเจ๊แบบนั้นเขาเรียกว่าการสมยอมซึ่งกันและกัน ก็มีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับ
เราก็มีปูเนี่ยปูโคก
อืม
ซึ่งแบบบางทีเราก็อุ้ย เราก็อยากจะพูดแบบเอ้ยมากินที่เบียร์ก็ได้ไหมแต่อีกฝ่ายนึงก็เอาอีดอกเขาก็ทำคนหิ้วยำเขาก็ทำมาหากินอยู่
ใช่
เราก็ อยู่เฉยๆก็ได้วะ
อืม
สงสารเงียบๆ เดี๋ยวเพื่อนเกลียดเพิ่มอีก
โอเคนะครับSunitJo Travel Channel ครับสวัสดีครับ